คำถามแรกของหนุ่มกรรชัยในรายการสามแซ่บ เล่นเอาป๊อกกี้สะดุ้ง แอฟกับชมพู่ถึงกับเอ่ยปากเตือน
พี่หนุ่ม
มิติใหม่รายการมากเลยอะแม่
มีวิธียังไง
ถามได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
มี
เอารายการอื่นมาปนปะเนี่ย นี่รายการสามแซ่บนะคะ
คำถามแรกแบบนี้มันจะยาวนะ
ไงให้คนเจ้าชู้มันไปไกลๆได้ไหมเธอ I ไม่เอาคนขี้อาอาอูฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้คนเจ้าชู้มันไปไกลๆได้ไหมเธอ
มีหลวงเมียน้อยถามมากกี้แล้วกัน
โอ้โห พี่หนุ่ม
มิติใหม่รายการมากเลยอะแม่
มีวิธียังไง
ถามได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
มีวิธียังไงที่จะดูแลสามีไม่ให้ไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วเจอแล้วตามไปเจอ
ถามได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
มีวิธียังไงที่จะดูแลสามีไม่ให้ไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วเจอแล้วตามไปเจอ
นี่เอารายการอื่นมาปนปะเนี่ย นี่รายการสามแซ่บนะคะ
คำถามแรกแบบนี้มันจะยาวนะ
คำถามแรกแบบนี้มันจะยาวนะ